คนสมัยนี้นี่ก็ยังไงนะ เห็นคนโดนรถชนก็ยังตามถ่ายอยู่นั่นแหละ แทนที่จะพาไปส่งโรงพยาบาล อืม ทำไมมันจืดจังเลยวะ อ้าว แล้วไอ้นี่ใครวะเนี่ย อ๋อ คนขับ ก็ยังดีเนาะที่มันไม่หนีเนี่ย โอ๊ย อะไรเนี่ย ตันอีกแล้วเหรอ น่ารักจังเลยอะ โอ๊ย ปั๊มเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักที สงสัยต้องใช้โซดาไฟนะ โอ้ย ชุดนี้ก็สวย ปังเวอร์
แม่คะแม่ วันนี้ครูชมหนูด้วยว่าหนูเขียนเรียงความเก่ง แม่รู้ไหมคะว่าหนูเขียนเรียงความเรื่องอะไร แม่คะ แม่ฟังที่หนูพูดอยู่หรือเปล่า
นี่ ทุบโต๊ะทำไมเนี่ยฮะ ชีต้า จะบ้าหรือเปล่า
ก็แม่เอาแต่เล่นมือถือไม่ฟังหนูเลย
เดี๋ยวก่อนเถอะ ฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะกลับมาเช็คบิล
นี่คุณ คุณทำให้น้องสาวผมเนี่ยโดนรถชนนะ
อะไรของคุณเนี่ย พูดบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ แกมาปามือถือฉันทำไมเนี่ยฮะ
ก็เพราะว่าคุณเนี่ยมัวแต่เล่นมือถือถึงเกือบมีคนตายไงเพราะคุณน่ะ แหกตาดูนี่ซะดูซิว่าคุณทำอะไรลงไปอ่ะ
เฮ้ย ใครมันเป็นคนถ่ายวะ โคตรเลวเลย
คนเลวเนี่ยคือคุณมากกว่าที่มัวแต่เล่นมือถืออะฮะไม่ยอมเช็คความเรียบร้อยออกมาจากห้องน้ำพอคุณเดินตรงไปที่ถนนเนี่ยนะคนพิการเขาเห็นเขาเลยจะมาเตือนคุณไง
คุณครับ
แต่คุณก็เอาแต่เล่นมือถือไม่สนใจใครเดินข้ามถนนตัดหน้ารถไปเลยพอน้องสาวของผมเห็นเนี่ยก็วิ่งเข้าไปช่วยทันที บิวบิวบิว บิว บิวบิว บิว บิวบิวบิว บิวอย่าไปเลยนะบิวบิว โทรเรียกรถพยาบาลทีเร็วๆบิว บิวอย่าไปเลยนะ แล้วน้องสาวผมเนี่ยก็โดนรถชนเพราะว่าคุณ ตอนนี้ยังสลบไม่ได้สติอยู่ที่โรงพยาบาลเลย
เออ ฉันไม่เคยรู้เลยอะว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
นี่ถ้าน้องสาวผมเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ผมจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุดเลย
แม่ ช่วยด้วย
ลูกแม่ ลูกแม่เป็นอะไรอะเฮ้ย
แม่ช่วยด้วย
ลูก ลูกเป็นอะไรอะ เฮ้ย ลูกแม่ ลูกเป็นอะไรอะ
เฮ้ยนี่คุณเอาอะไรให้ลูกกินอ่ะ
ลูกนะ เป็นอะไรอะลูก ลูก ลูก
คุณ นี่คุณใส่นี่ลงไปในอาหารเหรอ
อะไรนะ ไม่นะ ฉัน ฉันใส่เกลือจริงๆอะมันไม่ใช่เกลือหรอ
ก็เพราะว่าคุณมัวแต่เล่นมือถือไงฮะเลยไม่ได้แหกตาดูคุณนี่มันจริงๆเลย
โอ๊ยลูกแม่ ลูกแม่ ลูก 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 ลูกแม่ ลูกแม่
แล้วนี่เด็กเป็นยังไงบ้างครับ
หนูโอเคแล้วค่ะ ขอบคุณพี่มากนะคะ ที่พาหนูไปล้างท้องได้ทัน
โชคดีนะที่มันเจือจางอะ แต่ว่าลำไส้แล้วก็หลอดอาหารเนี่ยก็ระคายเคืองพอสมควรเลยนะครับ
เออ ฉันต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะคะ ที่ทำให้เป็นแบบนี้อะค่ะ
โชคดีนะคะ ที่ฉันแค่ขาหัก แขนหัก แล้วก็หัวแตกนิดหน่อยอะค่ะ ฉันไม่ได้พิการ
เออ ฉันยินดีชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่างเลยนะคะ ชีต้า แม่ขอโทษด้วยนะลูก แม่ผิดเองอะแม่เกือบทำให้ลูกต้องตาย
ก็เพราะว่าแม่ติดมือถือมากกว่ารักลูกไง
ชีต้า แม่ขอโทษนะ ที่แม่ติดมือถือก็เลยทำให้เกิดเรื่องหลายอย่าง แม่สัญญาว่าต่อไปเนี้ยแม่จะไม่ติดมือถืออีกแล้ว แม่จะคุยกับลูกให้มากขึ้นนะ
จริงนะคะ แม่สัญญานะ หนูอยากได้แม่คืนมานะคะ
จ้ะ แม่สัญญา แม่เข็ดจนตาย นึกแล้วแม่ยังเสียวสันหลังไม่หายเลย โชคดีนะที่ลูกของแม่ไม่เป็นอะไรอ่ะ
ฉันให้โอกาสคุณกลับตัวนะคะ ฉันจะไม่เอาเรื่องคุณ
ฉันจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังนะคะ ไม่เอาอีกแล้วค่ะ ไอ้มือถือบ้าเนี่ย
Happy birthday to you เฮ้ย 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 ไอเด็กเวรหยุดหน่อย
เฮ้ย ระวังหน่อยสิไอ้หนู
จับมันไว้ จับมันไว้
เฮ้ยหยุด คุณจะทำอะไรเด็ก
คุณตำรวจ คุณจะมาขวางผมทำไมเนี่ยเห็นไหมมันหนีไปแล้วเนี่ย
แล้วมันเรื่องอะไรกันครับ
ไอเด็กบ้านมันขโมยเค้กแฟนผมไปอ่ะ
โอ๊ย เด็กนั่นเป็นขโมยค่ะ โอ๊ย
เฮ้ยหยุด
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยหยุดด้วย เฮ้ยเฮ้ยหยุด เฮ้ย
ทำแบบนี้ทำไมไอ้หนู
ไม่นะ เค้กผม คนตาย คนตาย
ป้าคะอย่าเพิ่งตายนะ
ถอยไป
หลบค่ะ ฉันเป็นพยาบาล
ยา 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 ในรถ ขอบคุณ
สำเร็จ
รอดแล้ว รอดแล้ว
ค่อยๆนะคะ
เออ พอดีฉันเป็นโรคหัวใจอะค่ะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ยาเนี่ย ฉันต้องตายแน่ๆ ฉันขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ขอบคุณเด็กคนนี้เถอะค่ะ ถ้าคุณไม่ได้เด็กคนนี้เนี่ย คุณคงตายไปแล้วอะ หนู หนูเล่ามาสิว่าเรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
เอ่อ หนูจ๊ะ เล่นดีๆนะลูก อย่าให้บอลเนี่ยกลิ้งออกไปกลางถนนล่ะ นี่จ้ะฉันให้พอดีว่าฉันซื้อมาเยอะอะ
ขอบคุณค่ะ ป้าเป็นอะไรไปคะ
เออ ฉันไม่เป็นอะไรหรอกจ้ะสงสัยจะเดินซื้อของนานไปหน่อยอะ ก็เลยเหนื่อย ป้าไปก่อนนะ
ป้าคะ ป้าคะ ตื่นค่ะ ตื่น ป้าคะ ป้าคะ แย่แล้วทำยังไงดี ต้องตามหาคนช่วย หนูขอโทษนะคะ ที่ทำให้เค้กของพี่ๆเสียหาย หนูไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลย
เออ พี่ไม่โกรธหนูหรอกจ้ะ หนูเก่งมากจริงๆนะ มีสติ คิดหาวิธีให้คนมาช่วยได้อะ
ใช่ ตอนน้าตัวเท่าหนูเนี่ยน้ายังทำอะไรไม่เป็นเลย
เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่ซื้อเค้กให้หนูใหม่เอาไหมถือซะว่าเป็นรางวัลความดีอะ
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ หนูมาร่วมงานวันเกิดพี่ด้วย ตกลงไหม
ไม่ได้ ฉันต่างหากต้องเป็นคนขอบคุณทุกคน โดยเฉพาะหนูอะจ้ะ เออฉันเนี่ยจะขอเลี้ยงข้าวแล้วก็เค้กทุกคนเลยนะคะ วันนี้ต้องฉลองหน่อย ไม่ใช่ว่าวันนี้จะเป็นแค่วันเกิดของคุณนะคะ แต่วันนี้เป็นวันที่ฉันเนี่ยรอดจากความตาย <laughs> ต้องขอบคุณหนูมากๆนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ใจนะจ๊ะ
โอ้โห พี่ตั้ม พี่ตั้มซื้อรถให้กี้เลยเหรอคะ น่ารักที่สุดเลยอะ รถกระบะเก่าๆอย่างนั้นเหรอ ไอ้กระจอก มีปัญญาหาได้แค่นี้เหรอ จนแล้วไม่เจียม คิดจะเด็ดดอกฟ้าอย่างนั้นเหรอ คนอย่างฉันเนี่ยต้องได้รับในสิ่งที่เหมาะสมทั้งเงินแล้วก็หน้าตาทางสังคม ถ้าแกคิดว่าจะหาได้แค่นี้ก็อยู่หวังว่าจะได้เห็นขาอ่อนฉันเลย
กี้ นี่ทำไมกี้พูดแบบนี้อะ กี้ แต่พี่รักกี้นะ กี้ กี้กลับมาก่อน กี้
คุณตัดสินใจแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่งงานกับผมนะครับ
เฮ้ยไอ้ตั้ม พอเหอะ แกเลิกคิดถึงผู้หญิงคนนั้นสักทีเถอะ เขาไม่เอาแกหรอก
เป็นเพราะว่า ฉันมันกระจอกอย่างที่เขาว่าจริงๆใช่ไหม
กี้ นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ก็แหกตาดูสิ ใบแจ้งนี่ทั้งนั้นเลย ไหนบอกว่ารวยจริงไง
กี้ นักธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะมันก็ต้องมีหนี้สินบ้างเพื่อจะได้เติบโตไง แต่คุณไม่ต้องห่วงผมมาคิดหาทางออกไว้หมดแล้ว
แน่ใจนะว่ามันไม่ใช่ทางตัน
นี่ที่รัก คุณฟังผมนะ วันนี้เนี่ยผมจะไปพบกับเศรษฐีคนหนึ่งเขารวยมากๆเลยนะ
แล้วไง
แล้วไงล่ะกี้ ผมก็จะชวนเขาทำธุรกิจไงแล้วถ้ามันประสบความสำเร็จเนี่ยนะผมจะซื้อบ้านให้คุณคอนโดหรือไม่ก็รถสักสามสี่คันหรือว่าถ้าคุณอยากไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะผมก็พาไปได้แล้วถ้าคุณอยากได้บ้านที่ต่างประเทศอีกผมก็ซื้อให้ได้เหมือนกัน
จริงเหรอ คุณไม่ได้โกหกฉันใช่ไหม
นี่ที่รักผมจะโกหกคุณทำไมเราเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยคุณอยากไปพบนักลงทุนคนใหม่กับผมไหม
ไปค่ะ เดี๋ยวฉันเรียกช่างแต่งหน้าทำผมแล้วก็แต่งตัวสวยๆก่อนนะคะ ฉันเนี่ยจะเป็นคนที่ดูดีที่สุด และฉันก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยยอมเซ็นสัญญากับคุณด้วยค่ะ
ใช่ ร้านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจของคนนี้เลยนะครับ
ร้านใหญ่มากเลยค่ะ อย่างกะวังเขาต้องรวยมากแน่ๆเลยนะคะ
อืม เขาเพิ่งรวยได้ไม่กี่ปีเองครับแต่ก็แซงหน้าทุกคนไปแล้วอะเรียกได้ว่ารวยไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำอะ
ก็เพราะว่าคุณอยู่ในสังคมที่ดี ก็เลยได้เจอแต่คนรวยๆยังไงล่ะคะ
เอาเป็นว่าคุณนั่งไปก่อนนะครับผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ นี่ ขอเมนูหน่อยสิ หูแตกเลยไง เมนูล่ะ ไม่ได้เจอกันนานเนี่ย ยังกระจอกเหมือนเดิมเลยนะ ฉันไม่คิดว่าร้านอาหารหรูๆแบบเนี้ย จะจ้างคนชั้นต่ำแบบแกมาเป็นเด็กเสิร์ฟ
คุณก็ยังหิวเงินเหมือนเดิมเลยนะครับ
โลกนี้มันหมุนด้วยเงินไม่ใช่หรอ คนมีเงินเท่านั้นถึงจะเป็นคนชนชั้นสูง เงินเท่านั้นถึงจะดลบันดาลอะไรก็ได้ แบบชนิดที่คนอย่างแกไม่มีวันเข้าใจหรอก
ระวังจะตกสวรรค์แล้วกันนะครับ
นี่ แกแช่งฉันเหรอ ไอ้ปากหมา แกช่วยดูตัวเองด้วยนะ ว่าแกเนี่ยไม่มีอะไรที่เทียบฉันได้เลย ไอ้กระจอก ไอ้คนชั้นต่ำ
คุณตั้ม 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 มานานหรือยังครับเออเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนเลยนะครับกี้นี่คุณตั้มนะนักลงทุนที่ผมพูดถึงอ่ะ
เบไม่จริงอ่ะ คุณโดนมันหลอกแล้ว ไอเนี่ยมันรวยที่ไหน มันจนจะตาย
กี้ที่คุณพูดอะไรออกมาขอโทษคุณตั้มเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่
โทษนะครับ กี้พูดอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวเขาก็ไม่ยอมลงทุนกับเราหรอกดีไม่ดีนะอาจจะโดนยึดบ้านยึดรถบางทีอาจจะโดนฟ้องล้มละลายได้เลยนะ
แต่เขา
เขารวยจริง
คุณผู้หญิงโทรมาบอกว่ากำลังลงจากเครื่องแล้วอีกหนึ่งชั่วโมงเขาจะมาถึงที่นี่
คุณผู้หญิงใครกันคะคุณผู้หญิง
คุณบิวภรรยาคุณตั้มไง
อ๋อใช่ใช่ใช่ลูกสาวเจ้าของโรงแรมห้าดาวที่ภูเก็ตใช่ไหมครับ
คุณเบ คุณอยากทำธุรกิจกับผมไหม
อยากสิครับคุณตั้ม
ถ้างั้นคุณก็ต้องเลิกกับผู้หญิงคนนี้
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย พร้อมจะทิ้งคุณได้ทุกเวลาถ้าคุณไม่มีเงิน เชื่อผมสิ ผมเคยรู้จักผู้หญิงคนนี้มาก่อน
เบคุณอย่าไปฟังมันนะ
นี่ถ้าผมยอมเลิกกับกี้เนี่ยคุณจะยอมลงทุนกับผมใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ
ตกลงครับ กี้ คุณได้ยินแล้วใช่ไหม เราเลิกกันเถอะ
คุณจะบ้าเหรอคุณทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
ผมทำได้ทุกอย่าง เพราะว่าผมไม่อยากกลับไปจนอีกแล้ว
เอาผู้หญิงคนนี้ออกไปจากร้านเรา แล้วประกาศให้พนักงานทุกคนรู้ไว้ด้วยว่าผมไม่อนุญาตให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาในร้าน ถ้าขืนบุกรุกเนี่ย แจ้งตำรวจจับได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยฉันด้วยไอ้บ้าปล่อยฉันปล่อย ปล่อย ปล่อยสิวะ
ขอบคุณมากนะครับ
ปล่อยด้วยปล่อย ไอ้พวกบ้าไอ้พวกเลว ไอ้เบ้ไอ้ตั้ม แกทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย